เปิดสวนตีสี่ครึ่งนะผมคือผมไปสวนบ่อยก็ตอนแรกก็ทำมาทุกสวนเลยแต่จริงๆแล้วเราต้องดู demand ว่ามีความต้องการที่ไหนก็เลยไปวิเคราะห์แล้วมีอยู่สามสวนใช่ไหมสวนเบญจสิริสวนลุมแล้วก็สวนจตุจักรซึ่งเป็นสวนที่มีการเดินทางแล้วก็มีไฟอะไรพอเพียงก็จะเปิด ตีสี่ครึ่งถึง สองทุ่มใช่ไหมหรือสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มก็เพื่อให้สอดคล้องกับ demand เพราะแถวนั้นจะมีออฟฟิศมีคนที่ทำงานอยู่ก็เริ่มสามสวนก่อนเพราะว่าบางสวนเนี่ยอาจจะไม่พร้อมกับเปิดตีสี่ครึ่งในแง่ความปลอดภัยหรือความต้องการผมว่าก็เอาให้สอดคล้องความต้องการของประชาชนก่อนครับ
เป็นไปได้ไหมคะว่าจะมีการขยายเพิ่มเติมไปถึงส่วนอื่น
ได้มีแต่ว่าผมอย่างที่บอกว่าให้ให้ดู demand คือเราไม่ใช่เปิดเพราะเราอยากเปิดนะเปิดเพราะว่าประชาชนต้องการ ถึงขนาดถึงมีคนคิดว่าให้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ไหม ก็ต้องดูถ้าเกิดมีคนจะมาวิ่งเที่ยงคืนจำนวนมากพอเราก็พร้อมจะเปิดให้ แต่ก็ค่อยๆไปฮะแต่สุดท้ายก็ต้องให้ก่อน แล้วมันก็นอกจากนี้มีพวกศูนย์ตามผู้สูงวัยหลายที่เปิดแปดโมงอะไรเงี้ยแต่บางคนอาจจะอยากมาตั้งแต่ตีห้าแล้วแล้วพวกนี้เราไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มอาจจะมีแค่แรงงานค่าค่าคน ก็ให้ไปดูว่าตรงไหนที่ประชาชนต้องการใช้ก็ขยายเพื่อ แล้วลดความแออัดด้วยแทนที่จะมาแออัดอยู่ช่วงสั้นก็ให้ขยายขึ้นให้มันไม่ต้องแออัดมากก็ลองดูไปแต่ว่าต้องมีเหตุผลมีผลนะ
อ๋อ
แต่แล้วตอนแรกก็เซ็นมาทุกสวนก็เลยบอกให้ไปคิดใหม่ ก็ออกมาเป็นสามสวนซึ่งมีความต้องการอยู่ครับ
แล้วเมื่อสักครู่นี้เดือนสิงหาคมจะมีงานอะไรคะสำหรับกทม
จริงแล้วก็ที่ผ่านมาสองเดือนเราทำเรื่องงานศิลปะเยอะนะก็คือ ดนตรีสวนกับหนังกลางแปลงแต่ว่านี่แล้วมิติของวิสัยทัศน์เราคือจะเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน อันนี้แล้วก็มีคนอีกหลายกลุ่มซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องงานศิลปะโดยตรงแล้วเลยมองถึงงานวิทยาศาสตร์ งานวิทยาศาสตร์ก็เป็นงานที่แล้วมันก็มีความสนุกได้ไม่แพ้กับงานศิลปะนะ ในแง่ของ การค้นคว้าการคนที่เกี่ยวข้องด้วยก็เลยท่านสนเลยคิดโจทย์มาเป็นบางกอกวิทยา ซึ่งเป็นเหมือนเมืองหรือเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่ เหมือนกับชื่อโรงเรียนนะ แต่ก่อนมีศึกษาวิทยามีอะไรเงี้ยตอนแรกกรุงเทพเหมือนห้องเรียนขนาดใหญ่และแปลงห้องเรียนวิทยาศาสตร์จากในห้องเรียนมาอยู่ทั้งกรุงเทพเลยก็จะมีจัดงานต่างๆที่เกี่ยวข้องวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นงานที่ให้ความรู้สนุกบันเทิงไปด้วย โดยมีที่องค์กรที่การวิทยาศาสตร์ มี เดี๋ยวให้ท่านผอสวท ท่านเดี๋ยวเครือข่ายท่านสานนท์พูดหรอกผมพูดให้คนอื่น
ก็เอ่อบางกอกวิทยามีเครือข่ายตอนนี้เริ่มต้นสี่เครือข่ายนะครับ ก็มีอพวช เอ่อมีสวทชครับ แล้วก็มีทางไทยสตาร์ทอัพเอ่อทางสมาคมสตาร์ทอัพไทยแลนด์ครับ แล้วก็เทคซอร์สก็เป็นที่เขาในเรื่อง innovation ก็จะมีสี่สี่สี่อันเบื้องต้นครับก็เราเปิดรับเอ่อเครือข่ายอื่นด้วย
ท่าน
เรื่องงาน
ครับอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกนะครับก็คือเราอยากให้วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้นะครับแล้วก็เชื่อว่าในส่วนของบางกอกวิทยาที่จัดร่วมกับกทมเนี่ยนะท่านก็จะได้พบกับความสนุกสนานของวิทยาศาสตร์เนี่ยแน่นอนนะวิทยาศาสตร์ไม่ได้น่ากลัวนะครับวิทยาศาสตร์ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดและผมเชื่อว่าทุกๆท่านที่ได้มาร่วมในบางกอกวิทยาเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นกับวิทยาศาสตร์นะครับก็คือวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในการดำเนินชีวิตใช้ประโยชน์ได้ในการพัฒนาตัวเองพัฒนาประเทศพัฒนาชุมชนนะครับก็อยากที่ว่าเปิดใจครับให้เข้ามาลองดูวิทยาศาสตร์ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วเราเชื่อว่าเราจะทำร่วมมือกันทำวิทยาศาสตร์ให้สนุกสนานครับ
แต่เห็นว่าจะเริ่มต้นช่วงหลังช่วงหลังของเดือนสิงหาหรือเปล่าคะ
คือจริงๆแล้วสถานที่เราอาจจะติดเรื่องงานพิธีช่วงต้นเดือนนะกทมแต่ว่าจริงแล้วท่านผอก็ได้กรุณาให้สถานที่มาเพิ่มอันนี้เราสามารถได้ถึงต้นเดือนเลยที่ท่านผออธิบายหน่อย
จริงๆก็ร่วมกับทางท่านผอทางกทมด้วยเหมือนกันนะครับว่าเราเราจะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลยทางอพวชเนี่ยมีพื้นที่ใน กรุงเทพมหานครคือที่เดอะสตรีทรัชดาครับแล้วเราเป็นจัตุรัสวิทยาศาสตร์นะเราพร้อมที่จะร่วมมือกับกทมในการที่จะเริ่มบางกอกวิทยาให้เร็วขึ้นนะครับก็เรียนท่านผู้ว่าไปว่าถ้าอาทิตย์หน้าพร้อมนะครับเราสามารถที่จะเริ่มได้เลยเรามีกิจกรรมที่อยู่ในมือนะครับง่ายๆและสนุกสนานพร้อมที่จะให้คนกรุงเทพมีส่วนร่วมกับบางกอกวิทยาได้เลยในอาทิตย์หน้าครับ
เช่นยังไงบ้างคะ
ผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการถ่ายภาพครับการถ่ายภาพอะไรก็ได้ที่เป็นวิทยาศาสตร์เป็นธรรมชาติรอบๆตัวเดี๋ยวกำหนดเดี๋ยวทีมงานกำหนดธีมกันนะครับแล้วก็ประกวดกันเลยครับจะอัพโหลดติดแฮชแท็กหรือว่าอะไรต่างๆให้รางวัลนะครับเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับเรื่องราววิทยาศาสตร์ในครัวก็ได้ทำกับข้าวหรือว่าอะไรก็ได้อธิบายมานิดนึงว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ยังไงท่านใช้น้ำมันยังไงท่านใส่ อะไรต่างๆลงไปในนี้บ้างหรือแม้แต่การล้างมือการทำอะไรต่างๆดูแลสุขภาพทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์หมดแล้วเราสามารถทำให้มันสนุกทำให้มันง่ายได้ครับ